สำหรับโจทย์ข้อนี้ที่ถามว่าถนนสายหนึ่งนับเสาไฟฟ้าสองข้างได้ เจ็ดร้อยสี่สิบ ต้น และระยะระหว่างเสาห่างกัน แปด เมตร อยากทราบว่าถนนยาวเท่าไหร่นะครับ กับดักของข้อนี้นะครับ หลายคนอาจจะเอา เจ็ด เจ็ดร้อยสี่สิบ มาหาร สอง เพราะว่าถนนมี สอง ฝั่งใช่ไหมครับ เพราะว่าเสาไฟฟ้ามีอยู่ สอง ฝั่งเสร็จปุ๊บ จะได้ เอ่อ สามร้อยเจ็ดสิบ เสร็จปุ๊บ สามร้อยเจ็ดสิบ ทุกคนจะเอามาคูณ แปด แล้วก็ตอบทันที ซึ่งความจริงแล้วมันไม่ถูกนะครับ เพราะว่าถ้าลองคิดดูแล้วนะครับ สมมติว่าระยะของเสาไฟแบบนี้ ถ้ามีระยะอยู่ สอง ช่วง คำว่า สอง ช่วงคือตรงนี้ แปด เมตร กับตรงนี้ แปด เมตร มันจะมีเสาไฟอยู่ทั้งหมด สาม ต้น ถูกไหม จะมีอยู่ สาม ต้น ถ้าตรงนี้เราบอกว่ามันมีระยะจากจุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดสุดท้ายตรงนี้ครับ มันมี สามร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ต้น จะถามระยะเท่าใด เปรียบเทียบกับตัวนี้จ้ะ ถ้ามีเสาไฟ สาม ต้น จะต้องใช้ สอง ช่วงก็คือ แปด คูณ สอง เป็น สิบหก แต่ถ้ามันมี สามร้อยเจ็ดสิบ ต้น นั่นหมายความว่ามันจะต้องมีช่วงตรงนี้อยู่ทั้งหมด สามร้อยหกสิบเก้า ต้น หรือ สามร้อยหกสิบเก้า เสาไฟฟ้า เราค่อยเอา สามร้อยหกสิบเก้า ไปคูณด้วย แปด จึงจะเป็นคำตอบของข้อนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้หลายคนอาจจะตอบผิดนะครับ ลองดูว่าข้อนี้ตอบอะไรครับ